สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ โอเคครับผมวันนี้ครับ ถือว่ามันเป็นโอกาสดีมากๆครับ ที่ทำทำไมของเราครับ ถือว่ามี partner เพื่อนจากต่างประเทศนะพี่นะ ชื่ออะไรนะ มาจากต่างประเทศครับ ชื่ออพังครับผม มาหาอผืดนะครับ ที่เมืองไทยนะครับ รวมเป็นพังผืดนะครับผมโอ้ยมุกชุดโอ้ทำไมเขาชื่อพังวะ เขาเป็นคนสิงคโปร์ที่ไปอยู่เกาหลี ไม่รู้ใช่เปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าคือเขามาไทยแล้วเขาเอาขนมมาฝากเราเว้ยคือหน้าเราไม่น่ามีเพื่อนเป็นคนต่างประเทศใช่ไหมล่ะนี่ คือเขาได้เห็นว่าเราเนี่ยทำการรีวิวหรือทำรายการอะไรต่างๆ นานาครับเขาก็เลยเหมือนแบบเอาของที่ขนมจากเกาหลีอ่ะซึ่งเราไม่เคยเห็นอยู่แล้ว เราก็อยู่ไทยใช่ปะล่ะเราก็กินแต่ขนมไทยอ่ะอย่างเช่นแบบอะไรขนมอะไรอ่ะไอรวยเพื่อนไอฮานาก้าอะไรอ่ะ คิดแคทใช่ป่ะคิดจะพักคิดถึงภาระอ่ะ <laughs> เขาเอาขนมจากเกาหลีมาฝากเราเป็นจำนวน 6 ชนิดด้วยกันนะครับผมมันอาจจะรสชาติธรรมดาหรือแปลกหรืออะไรเราก็ไม่รู้นะเราอยากรู้เหมือนกันว่าคนเกาหลีนี่เขากินอะไรกันนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าอย่างแรกเลยครับที่อาพัง เรียกชื่อมันทีไรก็สงสารชื่อมันทุกทีเลย <laughs> อย่างแรกที่อพังครับเอาขนมเกาหลีมาฝากเรานะครับผมมีอะไรบ้างนะฮะอันนี้เขาบอกว่าเป็น beef jelly เป็นของคนเกาหลีเราแกะกินเลยไหมเอาละครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกันดมกลิ่นก่อน
เมาด้วยเมาด้วยเมาด้วย
จานบินจานบินจานบินคนเหี้ยอะไรเมา <laughs> เนื้องัวเมาบ้าเปล่าข้างในคือมันก็เป็นกลิ่นเนื้อนะเจอขี้อะไรอะคือกลิ่นเนื้อหอมพอสมควรนี่ครับพอมาแล้วเป็นเหมือนเนื้อแดดเดียวป่ะแห้งขนาดนี้กูว่า 4-5 แดดเลยมั้งเนี่ย โอ้ลองชิมดูแล้วกันนะครับ โอ้ยเหี้ยยางในกระบะชัดๆยางในกระบะชัดๆโอ้ยเหี้ยให้แดกอะไรวะเนี่ยเหนียวชิบหายเลย หรือว่ากลิ่นข้าวต้มวะป่ะ เนี่ยเขาก็เขียนนะ ไว้เอาไปเวฟเอาไปเวฟ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย เนี่ยมันมีรูปไมโครเวฟให้ดูเนี่ย เอา <laughs> แล้วก็มีซอสนะฮะซอสหรือเปล่าหรือสารกันชื้นวะ Do not eat ห้ามแดกคุณผู้ชมครับคือมันมีซองอยู่ครับแล้วคือเราก็สงสัยว่ามันกินได้ไหมนะครับผมคิดว่าเป็นซอสเป็นอะไรเทมาปุ๊บเทมายังไม่อ่านด้วยนะดูฮะเทมาเป็นอย่างนี้
เกือบจะแตะลิ้น
นึกว่าเป็นพริกไทย Do not eat <laughs> คือเราไม่เข้าใจภาษาเขาเราต้องแบบอ่านดีๆเลยนะฮะสรุปมันคือเนื้อครับเขาแนะนำว่าให้ไปเวฟก็ดีเฮ้ยแต่ว่าถ้าไปเวฟผมว่าแม่งอร่อยมากเลยอะเพราะเนื้อที่เขาให้มาแม่งหอมแบบหอมมากๆอะเอาครับผมผ่านไปครับอันที่สองครับมันมาคู่กันอ่ะคุณพังเขาให้มานะครับมันเป็นคู่กันอ่ะ มันเป็นขนมแอลมอนด์ครับของคนเกาหลีนะครับผมนี่มันเหมือนถั่วบ้านเราวะน่าจะใช่นะแล้วก็อีกอันนะครับเป็นรส Honey Butter เนยน้ำผึ้งนะครับผมแต่ซองก็สวยมากเลยซองก็เกาหลีอะดมกลิ่นนิดนึง โอ้เฮ้ยอันนี้แม่งหอมว่ะเราไม่รู้ยี่ห้อนะครับเพราะว่าอ่านไม่ออกเลยขอบคุณอพังอีกครั้งนะครับผมเป็นเม็ดอัลมอนด์อย่างนี้นะครับผม นี่ครับเป็นเม็ดอัลมอนด์นะครับเดี๋ยวเราก็จะชิมกันก่อนว่าขนมเกาหลีเม็ดอัลมอนด์จะเป็นไง อันนี้แหละแม่งใช่เลย ถ้าใครเคยกินไอเม็ดมะม่วงหิมพานต์อ่ะแล้วแม่งคือแบบว่าเคลือบไปด้วยเนยหอมเนยกับน้ำผึ้งอ่ะกินมากๆก็เรียบร้อยครับเหมือนเดิมความดันขึ้น <laughs> ความดันถามหาอีกแล้วครับผมส่วนนี้ครับผมอันนี้เป็นอัลมอนด์รสวาซาบิเดี๋ยวเรามาดูครับว่าอัลมอนด์รสวาซาบิจากเกาหลีนะครับขนมจากเกาหลีโอ้นี่ฮะ ดูครับมาเป็นหัวมันสำปะหลังปลาจีนเลย <laughs> ลองชิมดูครับว่าจะมีกลิ่นวาซาบิไหมครับคนเกาหลีกินขนมกันยังไงดู
ภาษาเกาหลี ภาษาเกาหลีเนี่ย
แต่ไรยอสมัยดามันสมัยอาบสวัสดีสมัยดาแบบภาษาอะไรวะ ภาษาเหี้ยอะไรวะอร่อยครับผม เฮ้ยดีมากเลยนี่แม่งดีแบบยี่ห้อเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย ดีมากครับอันเนี้ยสองอันเนี้ย เอาละครับผมอย่างที่3ครับผมอันนี้น่าจะ worldwide นะไม่น่าจะเพาะเกาหลีนะครับแต่ว่าอาพังเขาบอกเลยว่า confirm มาว่าที่ไทยไม่มีฮะถ้าเจอในเซเว่นนะกูจะตามไปตบยันนู่นเลย <laughs> มันเป็นสนิเกอร์นะครับรส peanut butter ก็คือเนยถั่วป่ะคือเนยถั่วนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่าขนมที่อพังเขามาฝากเรานั้นจะอร่อยไหมนะอันนี้น่าจะ creamy ว่ะอุ้ยของชอบอยู่แล้วทางเบาหวานทางผมเบาหวานทางผมเลยทางของฝุ่น <laughs> โอ้ยที่เธอเห็นเบาหวานมันขึ้นตาฉันไม่ได้ร้องไห้เห็นดำๆเบาหวานขึ้นตานะครับผมชิมเลยดีกว่า สำหรับคนที่ชอบกินเนยถั่วบวกกับช็อกโกแลตนะครับผมบอกเลยว่าสุดเอง โอ้โหอาพังสลาไฮโย สุดยอดสุดยอดจริงโอ้พี่ช่วยกินหน่อย กลับบ้านเราแม่งวางไป5 ทีเป็นน้ำปั่นเลย เหลวเป็นน้ำปั่นเลยอะโอเคครับผมอันนี้เป็นสนิกเกอร์นะครับผมก็อร่อยดีอะผมว่านะ อย่างต่อไปครับฮาริโบอะฮาเป็นเหมือนเป็นเจลลี่นะครับอันนี้เขาก็บอกว่าไม่มีที่ไทยเหมือนกันเหมือนเดิมครับถ้าผมไปหาตามบิ๊กซีแล้วเจอนะครับผมเจอกันบอกเลยว่าอาพังหัวสั่น <laughs> ไม่ได้พูดจาเขาไม่น่าซื้ออะไรมาฝากกันนะพูดถึงแต่นี่เหมือนเคยเห็นที่ไทยด้วยป่ะยี่ห้อนี้นะถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของพวกเยลลี่อะไรพวกนี้เดี๋ยวลองชิมดูว่าเยลลี่เป็นไงผมไม่เคยกินนะครับไอ้พวกนี้ เยลลี่เกาหลีก็ไม่น่าต่างแบบเพราะว่าบริษัทเดียวกัน อ๋อต่างเดียวติดฟันหวานนี่หว่า
ผมมาเยี่ยวไว้เปล่าวะ
โอ้โหแมงเมืองเข้าหมดแล้วเนี่ยกูว่าไอ้ร่องฟันแมงอะ มันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะผมว่ามันแบบตื่นเต้นที่ภาษามากกว่าเห็นเป็นภาษาเกาหลีคือว่าแม่งอร่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะฮะเราผ่านมาอย่างสุดท้ายนะครับอันนี้มาจากเกาหลีเขาบอกเขา confirm หรือเปล่าว่าไม่มีที่ขายในไทยคืออาคังเขาได้ทำการสำรวจอาพังนะครับอาคังไหนวะอาคังกับอาสังป่ะ <laughs> อาคังกับอาสังมาเที่ยวเมืองไทยแล้วพอเพื่อนเรียกก็อาสังคัง <laughs> อยากซื้อซีมาเป็นของขวัญให้มัน <laughs> ครับผมอภังเขาบอกว่าจากการสำรวจมาแล้วทั่วประเทศไทยเขาบอกว่าไม่มีนะครับผมเหมือนเดิมอย่าด่าผมนะครับด่าพังนะครับ <laughs> พิมพ์ด่าได้ถ้าใครเคยเห็นพิมพ์ด่าได้บอกว่าพังมั่วมากเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดนะครับทั้งหมดคือภาษาเกาหลีนะครับ นี่ฮะก็หน้าซองอย่างที่เห็นกันอยู่แล้วคิทแคทคิทแคทลิ้นจี่ป่ะ
ไม่ใช่ราสเบอร์รี่
ลาเบอรี่เหรอ อุ้ย
ไอ้เหี้ยลิ้นจี่
อุ้ยพังขอโทษโอ้โหแล้วไม่ได้มีรสนิยมเลยอ่ะเห็นราสเบอร์รี่เป็นลิ้นจี่เฉยเลยอ่ะบ้าบอป่ะเนี่ยคุณราสเบอร์รี่ครับ นี่ฮะดมกลิ่นหน่อยดมกลิ่นหน่อย โอ้ยเหี้ยหอมว่ะกลิ่นเหมือนลิปสติกเลยอ่ะ เออว่ะนี่ครับเหลวไปหมดแล้วนะครับผมทิ้งไว้5 นาทีเองประเทศไทย ความรู้สึกมันแบบเหมือนเป็น white choc อ่ะ เหมือนมันช็อกโกแลตขาวอะครับผมขนมเกาหลี คือไม่รู้ว่ากลิ่นราสเบอร์รี่หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่เคยกินราสเบอร์รี่นะ โอ้ยถ้าเคยกินจะเห็นราสเบอร์รี่เป็นลิ้นจี่เหรอบ้าบอคอแตกแต่ว่ามันเหมือนแบบมีเปรี้ยวๆผมว่าน่าจะเป็นรสราสเบอร์รี่นะแต่หอมอ่ะผมบอกเลยหอมหอมผมบอกเลยว่าหอมมากแต่ก็อย่างสุดท้ายนะครับผมอันนี้มาจากไอ้นี่เหมือนกันญี่ปุ่นนะครับเป็นขนมโตเกียวนะครับผม <laughs> มาจากญี่ปุ่นเลยนะฮะอันนี้ดูข้างในครับว่าคนโตเกียวกินอะไรเป็นไส้หวานนะครับผมเป็นไส้หวาน ใส่ซองนี้มาเลยนะครับ <laughs> ผมว่าแพ็กเกจน่าสนใจนะขนมโตเกียวปาไปยังวะลงไปซื้ออีก2ชิ้นเนี่ย <laughs> บ้าบอซื้อข้างล่างเนี่ยผ่านไหมครับกับขนมเกาหลีนะครับผมที่มีเพื่อนของเรานะครับซื้อมาฝากเขาบอกว่าเขาไม่อยากออกกล้องเขาเขินอะไรอย่างเงี้ยคลิปนี้ครับเหมือนเดิมครับกด Subscribe นะครับไลค์แชร์นะครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับผมถ้ายังไม่โดนตำรวจจับหรือว่าเบาหวานกินซะก่อนนะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับผมมาละอีสไลโย
โคตรเกินนะขนม